วัดราษฎร์เรืองสุข หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดมาบลำบิด ตั้งอยู่เลขที่ 89 หมู่ที่ 7 ถนนบ้านบึงบ้านค่าย ตำบลคลองกิ่ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีเนื้อที่ตั้งวัด 25 ไร่ โดยได้รับการถวายที่ดินจากนายสง่า นางคิ้ม เรืองสุข ในปีพุทธศักราช 2490 วัดราษฎร์เรืองสุขได้รับอนุญาตให้จัดตั้งเป็นวัดเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2510 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 2511 ปัจจุบันกำลังดำเนินการสร้างอุโบสถหลังใหม่ ภายในประดิษฐานพระประธานแกะสลักด้วยหยกขาว หน้าตักกว้าง 99 นิ้ว ประดับตกแต่งด้วยศิลปะปูนปั้นลอยตัว อ่อนช้อยงดงาม วัดราษฎร์เรืองสุขมีเจ้าอาวาสปกครองวัดตามลำดับคือ ลำดับที่ 1 พระอาจารย์สง่า ลำดับที่ 2 พระอาจารย์บุญยัง ลำดับที่ 3 พระอาจารย์ทองเพียร ลำดับที่ 4 พระอาจารย์อู๊ด ลำดับที่ 5 พระอาจารย์สุรพล สุริวันโน และปัจจุบันมีพระครูวิสุทธิพรหมจรรย์ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดราษฎร์เรืองสุข สิ่งที่มองเห็นเด่นสง่าภายในวัดคือ รูปสลักหลวงปู่ฮกหยกขาว ประดิษฐานบนแท่นเหนืออาคารอเนกประสงค์ ตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข 3138 ถนนบ้านบึงบ้านค่าย ให้ประชาชนที่ขับรถผ่านไปมา ได้กราบไหว้ขอพร ให้คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งภาคตะวันออก ที่พุทธศาสนิกชนรู้จักกันดีในปัจจุบันคือ หลวงปู่ฮก รตินทโร แห่งวัดราษฎร์เรืองสุข เป็นพระผู้มีเมตตา บำเพ็ญบารมี เคร่งครัดในการประพฤติวัดปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เป็นพระแท้ผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือ และได้รับการขนานนามจากลูกศิษย์ลูกหาทั่วทุกสารทิศว่า หลวงปู่ฮก พระบริสุทธิสงฆ์แห่งบุรพาทิศ เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง ที่ยังมีลมหายใจ